Boosted by his German win, Matteo Bertelle is
For David Munoz to
The front from the get-go, and he's neck and neck with Holgado, his compatriot, as they come out through turn eight in towards turn nine. But what about David Alonso as well into turn nine?
เอ่อความแตกต่างอย่างเอาเอาเรื่อง ซี บี ก่อนนะครับสำหรับผมคือ ซี บี คือจะค่อนข้างที่จะยากกว่า Red Bull Rookie ครับเพราะว่าอย่างแรกคือนักแข่งนักแข่งคือเป็นมืออาชีพกันครับแล้วก็พร้อมที่จะไป โมโต ทรี แล้วก็รถก็เป็นรถ โมโต ทรี จริงๆส่วนเรื่องการขับขี่ก็จะยากมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยครับแล้วเรื่องความเป็นทีมเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยครับคือถ้าเป็น Red Bull Rookie คือผมจะขี่ด้วยตัวของผมเองตัวคนเดียวเงี้ยครับคือถ้าสมมติว่าไปอยู่ ซี บี ก็จะเป็นอยู่กับทีมใช่ไหมครับพอทีมทีมเขาจะสั่งมาอีกว่าขี่อย่างนี้นะขี่อย่างนี้ขี่อย่างนี้ขี่อย่างนี้ครับมันจะเป็นคนละสไตล์กันประมาณนี้ครับ
of the season. There he is, the number five tyre rider. And David Munoz, after that mistake at uh, turn one.
เรื่องความฟิตอย่างเงี้ยครับผมก็พร้อมมากกว่าปีที่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะเพราะปีที่แล้วคือผมมาก็ส่วนตัวผมเองก็ยังยังร่างกายก็ไม่พร้อมเรื่องเรื่องความฟิตใช่ไหมครับแล้วดันดันมาล้มแล้วก็มาเจ็บเรื่องเรื่องเอ็นอีกมันก็เลยทำให้นานไปเลยครับพอรักษามันก็จะนานเข้าไปอีกพอเรื่องขับขี่มันก็รู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีพอเพราะว่าเราเจ็บอย่างเงี้ยครับพอขี่นานๆไปเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างเงี้ยครับมันเป็นอาการที่แบบว่าติดติดขัดขัดเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็ดีใจที่พาธงชาติไทยขึ้นโพเดียมได้ครั้งหนึ่งครับ
อื
ในลำดับที่ดีกว่า
ม แต่พี่รู้สึกว่าเราน่าจะมีข้อความที่อยากส่งมาถึงชาวไทยแล้วก็ทุกคนที่ support อยู่มากกว่านั้นนะครับตอนนั้นเน่ยเข้าใจว่าเออตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้อยากบอกอะไรกับทุกคนที่เชียร์อยู่บ้าง
ครับ ครับ ก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากทางบริษัทไทยฮอนด้าครับที่มอบโอกาสแล้วก็มอบเวทีให้ผมได้แสดงแล้วก็ได้แสดงแสดงความสามารถของตัวเองครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนมาตลอดครับขอบคุณมากครับมีแค่มีแค่นี้ครับประมาณนี้ครับ
อืม <laughs> อ่า
On the final lap that almost saw him go down, collects himself to get a podium. Fantastic stuff from David Munoz.
<clears throat> Yeah, that was really, really sensational stuff. And how about that for Thatchakorn Buasri? Well, he can take nothing away from himself now. He's not benefited a podium from anybody else's incidents, even though you have to be finished first. You must first, you must finish. No, he earned that. That was sensational. He defended brilliantly in that final sector, and he's got that second position. Wow, that was just brilliant. And <laughs> is that Eddie O'Shea, the number eight, who's absolutely chuffed for his little mate? Yes, it is. Track limits really decking it. Can slot very nicely into, well, into the, the side pocket of your rucksack where you normally put your water bottle. Very efficient.